การแสดงความรัก ความอ่อนโยน และตั้งกฎระเบียบในครอบครัว คือสิ่งสำคัญที่สร้างเสริมสุขภาพจิตเด็กไทย ให้มีพื้นฐานการใช้ชีวิตที่ถูกต้อง ซึ่งผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์ให้คำแนะนำพ่อแม่ยุคใหม่ ฝึกให้ลูกรู้จักควบคุมอารมณ์ก้าวร้าว และพฤติกรรมที่แสดงออกถึงความรุนแรง เพื่อออกสู่สังคมภายนอกอย่างมีคุณภาพ
การที่จะให้เด็กควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้เนี่ย จะเริ่มฝึกหัดได้ดีตั้งแต่อายุ2ขวบขึ้นไป นะครับเพราะ2ขวบนี้เขาจะเริ่มเป็นตัวของตัวเอง รับรู้สามารถที่จะควบคุมการขับถ่ายของตัวเองได้ควบคุมการเดินของตัวเองได้รู้จักการหยิบจับอะไรทั้งหลายได้แล้วกล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กเริ่มประสานกันได้ดีแล้วก็สื่อภาษาสื่อสารอะไรต่างๆได้ถึงตอนนั้นแหละครับควรจะได้สอนกันละเพราะว่า ถึงตอนนั้นมันจะมีบททดสอบทางด้านครอบครัวหรือธรรมชาติเกิดขึ้นเช่นอาจจะมีน้องขึ้นมาละคือเดิมเคยเป็นลูกคนเดียวก็จะมีน้องขึ้นมาจะมาแย่งความรักไปจากพ่อแม่ นั้นถ้าเขาเรียนรู้ในทางที่ผิดอาจไปตีน้องเป็นอะไรทั้งหลายน้องเราจะบอกเป็นธรรมดาอิจฉาน้องแล้วเราไม่ทำอะไรไม่ได้ ต้องเริ่มต้นสอนตั้งแต่ตอนนั้น
เด็กและเยาวชนทั่วไปมีโอกาสลงมือก่อคดีกับคนในครอบครัว งานวิจัยในสหรัฐอเมริกา ศึกษาจากการเก็บข้อมูลของ FBI ระยะเวลา 25 ปี พบพ่อแม่ถูกลูกฆาตกรรมสูงกว่า 5,000 ราย โดยพ่อถูกลงมือมากกว่าแม่ และลูกที่ก่อเหตุอายุต่ำกว่า 18 ปี เช่นเดียวกับข้อมูลศึกษาในรัฐควิกเบกในแคนาดา ช่วงปี 1990 ถึง 2005 พบว่าพ่อแม่ 64 คนถูกฆ่า และเป็นการลงมือกับพ่อมากกว่าแม่ โดยผู้ก่อคดีเป็นลูกชายมากกว่าหญิง และสองสาเหตุหลักที่ทำให้ลูกก่อคดีรุนแรงกับพ่อแม่ คือจากตัวลูกเองและคนในครอบครัว นอกจากนี้การใช้ความรุนแรงในเด็กและเยาวชนยังเกี่ยวข้องกับโรคจิตเวช เช่นสมาธิสั้น hyperactive หรือใช้สารเสพติด จึงไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ รวมถึงสื่อต่างๆ และเกมที่เด็กสวมบทบาทใช้ความรุนแรง มีโอกาสที่เด็กจะซึมซับสิ่งเหล่านั้นมาแสดงออกด้วยการทำร้ายตัวเองและผู้อื่น เลขาธิการมูลนิธิสร้างสรรค์เด็ก เห็นว่าสิ่งแวดล้อมและสภาพการเลี้ยงดูในครอบครัวที่ไม่ถูกต้อง มีผลต่อความคิดควบคุมอารมณ์และการตัดสินใจ และการปรับตัวรับกับความผิดหวัง บางคนรับสภาพไม่ได้จึงใช้ความรุนแรงแก้ปัญหา
ปกติอารมณ์ของคนทุกคนเนี่ยมีธรรมชาติสองตัวปนกันอยู่แล้วตั้งแต่เกิดเลยนะครับธรรมชาติความเป็นสัตว์ และความเป็นมนุษย์ มันอยู่ในตัวเราความเป็นสัตว์คือความก้าวร้าวความรุนแรงความเห็นแก่ตัวนะครับความเป็นมนุษย์คือความอ่อนโยนความเมตตากรุณานะครับการรักที่จะให้คนอื่นสองตัวนี้อยู่ในตัวมนุษย์แต่เกิดนะฮะ แต่เกิดเลยหลักพุทธพูดอย่างนั้นนะฮะปัญหาคือว่าตอนเขาออกมาเนี่ยเราหล่อหลอมเขาอย่างไงถ้าเราส่งเสริมธรรมชาติฝ่ายดีไว้ความใฝ่ดีจะเติบโตขึ้นแต่ว่าความเป็นสัตว์มันยังอยู่ เพียงแต่ว่าความใฝ่ดีมันโตมากกว่ามันจะคอยยับยั้งว่าเฮ้ยเกินไปแล้วนะกลับมาคืนนะอยู่ไปทุบเขาไม่ได้นะมันเป็นความผิดตามกฎหมายนะอยู่ไปตีเขาไม่ได้นะพ่อแม่เขาจะโกรธนะไอ้ความดีจะคอยเตือน แต่ความก้าวร้าวยังมี
พ่อแม่ทุกคนย่อมต้องการให้ลูกเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีคุณภาพ ซึ่งช่วงของการเลี้ยงดูในวัยเด็กเป็นช่วงของการปลูกฝังสิ่งที่ดีงาม โดยพ่อแม่ถือเป็นแบบอย่างแรกๆที่ลูกเห็นและสามารถยึดถือเจริญรอยตามได้ ขณะที่การอบรมดูแลอย่างถูกต้อง และเต็มไปด้วยความเข้าใจในแต่ละช่วงวัยที่ลูกเติบโต ถือเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้เยาวชนเติบโตได้อย่างเข้มแข็งในสภาพแวดล้อมสังคมไทยแบบปัจจุบัน จตุพร อัธโยโกถ่ายภาพ รัชตะเช็ค รายงาน